ไมยราพ ไมยราพสะกดได้สองแบบ สระไอไม้มลาย ยอยักษ์ รอเรือ สระอาพอพาน หรือมอม้า ไม้หันอากาศ ยอยักษ์ รอเรือ สระอา พอพาน นอเณรการันต์ เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ พญายักษ์เจ้าแห่งเมืองบาดาล กายสีม่วงอ่อน มงกุฎยอดกระหนก ปากขบ ในตาจระเข้ มีเวทมนต์สะกดทับ และเครื่องสรรพยาเป่ากล้องล่องหนเป็นอาวุธ ในต้นฉบับภาษาสันสกฤตชื่อว่า อหิระพนะ ออ่าง หอหีบ สระอิ รอเรือ พอสำเภา นอเณร สระอะ ไมยราพเป็นยักษ์ที่มีนิสัยดุร้ายเป็นอย่างมาก ประวัติ ไมยราพเป็นโอรสท้าวมหายมยักษ์ กษัตริย์เมืองบาดาลองค์ที่สอง และนางจันทประภาสี มีพี่สาวหนึ่งคนคือ นางพิรากวน ภายหลังเมื่อท้าวมหายมยักษ์สิ้นพระชนม์ ไมยราพได้ครองเมืองบาดาลสืบแทนเป็นกษัตริย์แห่งเมืองบาดาลองค์ที่สาม ซึ่งก่อนตายมหายมยักษ์ก็ได้สั่งเสียว่า อย่าไปยุ่งกับทศกัณฐ์ผู้มีศักดิ์เป็นลุง เพราะจะเป็นภัยต่อเมืองบาดาล ต่อมาไมยราพได้ไปเรียนวิชากับพระฤาษีสุเมธที่เชิงป่าหิมพานต์ จนมีวิชาเก่งกล้า รวมทั้งถอดดวงใจได้ จึงถอดไว้ในแมลงภู่ แล้วนำไปซ่อนไว้ที่ยอดเขาตรีกูฏ ไมยราพได้พบมัจฉานุ ลูกของนางสุพรรณมัจฉากับหนุมานที่คลอดทิ้งไว้บนหาดทราย จึงเก็บมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เมื่อทศกัณฐ์ได้มาเชิญให้ไมยราพไปช่วยรบ แม้นางจันทประภาสีพระมารดาจะห้ามปรามไว้ ไมยราพก็ไม่เชื่อฟัง และได้ไปสะกดทัพและลักพาพระรามไปซ่อนไว้ที่เมืองบาดาล โดยใส่กรงเหล็ก ขังไว้ที่ดงตาล เพื่อรอต้มให้ตายพร้อมกับไวยวิกหลานชาย ซึ่งเป็นบุตรของนางพิรากวนที่ไมยราพกล่าวหาว่าเป็นกบฏ หนุมานจึงตามไปช่วยและได้พบกับมัจฉานุ ทั้งสองเกิดต่อสู้กันโดยไม่รู้ว่าเป็นพ่อลูก แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ จึงสอบถามความเป็นมาซึ่งกันและกัน ครั้นสอบถามและพิสูจน์กันด้วยลักษณะและการหาวเป็นดาวเป็นเดือนของหนุมาน มัจฉานุจึงยอมเชื่อหนุมาน จะให้มัจฉานุบอกที่ซ่อนพระราม แต่มัจฉานุยังกตัญญูต่อไมยราพ ก็ไม่ยอมบอกตามตรง แต่บอกใบ้ว่ามาทางใดก็ให้ไปทางนั้น หนุมานจึงมุดลงไปในสายบัวเหมือนกับที่ลงมาครั้งแรก และที่สุดหนุมานก็ฆ่าไมยราพตาย ไวยวิกบุตรของนางพิรากวนจึงได้เป็นกษัตริย์แห่งกรุงบาดาลองค์ที่สี่